สวัสดีค่ะ เราพบกับจ้าแซนนี่อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคน เราจะมา react เพลงใหม่ของ The8 นะคะจาก Seventeen สำหรับเพลงนี้นะคะก็มีชื่อว่า Side by Side เนอะแล้วก็เราอาจจะมีการแชร์ไป react เพลงเดี่ยวของโฮชิด้วยนะคะ ซึ่งถึงมันจะออกมาตั้งแต่ วันที่ 2 เมษายนหรือเปล่าจำไม่ค่อยได้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ดูเลยนะคะจนถึงตอนนี้ อ่ะโอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทุกคน 1 2 เริ่ม ช่วงนี้ไม่ค่อยลงคลิปเลยอะ ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่า เราค่อนข้างยุ่งนะคะ แค่เริ่มก็รู้สึกได้แล้วว่าต้องดี โอ้ยเราชอบผู้ชายเล่นเปียโนอ่ะ โอ้ยน่ารักอ่ะ บรรยากาศเพลงดีจังเลย อะไรวะเล่นตัวเธอ โอ้ยวอแวร์อ่ะน่ารัก โอ้ยน่ารักอ่ะ โอ้ยฉันหมั่นไส้นางเอก MV ได้ไหม โอ้ โหดีว่ะ ชอบเสียงมันนูเมื่อกี้ โอ้ย โอ้ยดี <laughs> น่ารักว่ะ อะไรของเธอเนี่ยฮะ โอ้ โอ้ยน่ารักว่ะพวกเนี้ย อะไรมีเบื้องหลังด้วย โอ้ยน่ารักอ่ะน่ารักอ่ะ โอ้น่ารัก เฮ้ยไม่คิดว่าคนอื่นในวงจะโผล่มา น่ารักจังเลย บอกว่าช่วยเพื่อนจีบสาวอะไรอย่างเงี้ย โอเค โหเราชอบอ่ะ หลังๆเหมือนกลายเป็นทาสของบิ๊กคิดยังไงก็ไม่รู้ อ๋อมันเปลี่ยนชื่อแล้วเนาะกลายเป็นไฮ อ่านว่าไฮหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะอ่านว่าไฮแล้วกันนะทุกคน จริงๆอ่านว่าอะไรไม่รู้โอเคนะคะงั้นก็ไหนๆก็ไหนๆอย่างที่เราได้บอกไว้นะคะเดี๋ยวเราจะไปดู เพลง Spider ของโฮชิกันเลยนะคะ1 2เริ่ม เดี๋ยว อ๋อ เมื่อกี้คือตอนเริ่มคือถ่ายกับหัวเหรอ คือบอกเลยว่าที่เราอยากจะมาดูมา react เพลงเนี้ยเพราะว่าเรารู้สึกว่า performance มันจะต้องปัง แน่ๆ แล้วก็เรารู้สึกได้ถึงความปังแล้วนี่ โอ้ ดี ชอบ costume จังเลยอ่ะ โหว้าว performance จริงๆด้วยเนี่ย เต้นดีมาก เมื่อกี้คืออะไร ไม่เขาเขินน้ำเสียงไงไม่รู้อ่ะ อุ๊ย เมื่อกี้อ่ะ ขนลุกเลย โอ้ เฮ้ยเราชอบสีเรื่องแสงที่ paint น่ะ สวยอ่ะ detail สวยเลยอ่ะ โหว้าวอ่ะ โอ้ เหมือนงานศิลปะเลยอะ คือ detail เล็กๆน้อยๆของแบบในตัว MV ในฉากต่างๆ คืออย่าง makeup อย่างเงี้ย พวก detail ต่างๆของ makeup position ของแดนเซอร์อะไรอย่างเงี้ย มันดูเป็นงานศิลปะไปหมดเลย อธิบายไม่ถูกอะ จะว่าเหมือนดูละครเพลงมันก็ไม่เชิง แต่มันคืองานศิลปะ มันคืองานศิลปะเลยอะโอ้โห แล้ว performance ก็คือแบบ มันชวนให้ติดตามอะเรามีเสน่ห์มากใส่ตรงสายตาอะไรก็คือ โอ้ ดีไหม ก็เราก็คงไม่ได้พูดอะไรมากนะคะ เพราะว่า ยังไงเพลงก็ออกมาประมาณ10วันหรือเปล่า10กว่าวันแล้วอะ ก็เราก็มาดูช้านะคะ ก็ต้องขออภัยด้วย แต่ก็เอามารวมกันเป็นคลิปเดียวนะคะสำหรับเพลงเดี่ยวของ Seventeen นะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากที่เข้ามาดูคลิปของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Channel เราด้วย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย